สวัสดีค่ะเด็กๆมีคนจำครูตองได้ครูตองยังไม่ทันได้แนะนำตัวเลยจำครูตองได้และเป็นว่าเยี่ยมยอดมากเลยนะคะวันนี้ครูตองมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง แต่ เด็กๆต้องสังเกตดูนะคะ ว่านิทานที่ครูตองเล่าพร้อมกับวันนี้ครูตองจะวาดด้วย ไม่ได้เล่าอย่างเดียวจะวาดไปด้วยให้เด็กๆสังเกตว่าครูตองจะวาดเป็นรูปอะไร พร้อมที่จะฟังหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ มีคุณยายคนหนึ่ง เป็นคนพเนจรไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่อาศัย คุณยายคนนี้จะเป็นคนเก็บขยะ เก็บขยะทุกวันไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปไกลมากเลย ไกลแล้วคุณยายก็หยุด คุณยายก็คิดว่าเอ๊ะ เก็บทุกวันทุกวันก็เหนื่อยก็เบื่อ เบื่อความวุ่นวายของโลกนี้จังเลยคุณยายก็บ่นคนเดียว เฮ้ยอยากจะหนีไปอยู่โลกอื่นดาวอื่นจังเลย แล้วคุณยายด้วยความที่เหนื่อยล้า คุณยายก็หลับไป โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเลย ว่าตัวเอง ได้เข้าไปสู่ ดวงดาวดวงหนึ่ง ที่ใหญ่มาก พอคุณยายตื่นขึ้นมา คุณยายมองซ้ายมองขวา ไม่เห็นใครเลย คุณยายไปอยู่อีกดวงหนึ่ง โลกดวงนี้ดาวดวงนี้ไม่มีใครอยู่ คุณยายอยู่คนเดียว คุณยายก็ ถือถุง ที่คุณยายสะสมมานาน คุณยายก็ค้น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 ออกมา จากนั้นเสร็จคุณยายก็ เอาละ เราจะอยู่ดวงดาวดวงนี้ แล้วคุณยาย ก็เริ่มสร้างบ้านเป็นของตัวเอง คุณยายก็ค้นในกระเป๋าอีกค้นค้นค้น แล้วคุณยายก็ ไปเจอเมล็ด พืชผักที่คุณยายเก็บไว้คุณยายก็ ปลูก ผักหนึ่งต้น ปลูกผัก สองต้น ปลูก ผัก3ต้น อ๋อแล้วคุณยายบอกว่าเอ๊ะ เรามีพื้นที่เหลือตั้งเยอะ งั้นเรามาแบ่งพื้นที่ดีกว่า คุณยายก็แบ่งพื้นที่ ครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้คุณยายก็ปลูกผักอีก1ต้น2ต้น3ต้น คุณยายก็เดินไปรอบๆดวงดาว เอ๊ะดวงดาวดวงนี้ ยังขาด ต้นไม้ เอ๊ะเราจะปลูกอะไรดีนะ เด็กๆคิดว่าปลูกอะไรดีคะ ช่วยคุณยายคิดหน่อยค่ะ ปลูกต้นกล้วยเก่งมากค่ะคุณยายจึง ปลูกต้นกล้วย นี่คุณยายก็ปลูกต้นกล้วย1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น เสร็จแล้วคุณยายก็เดินมาอีกฝั่งนึง ฝั่งนี้ได้แล้ว คุณยายก็มาปลูกต้นไม้อีกฝั่งนึง นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันคุณยายบอกจะได้กินผลนี่คุณยายมีความสุขมากเลย ที่คุณยายได้ปลูกต้นไม้ คุณยายมีที่อยู่อาศัยมีบ้านเป็นของตัวเอง คุณยายก็ปลูก แล้วคุณยายก็ สร้าง ตู้เล็กๆขึ้นมา เอาไว้เก็บของ นี่ ตรงหลังคาบ้านคุณยายจะทำอะไรดีนะ คุณยายคิดออกแล้วค่ะเด็กๆคุณยายจะ ตั้งเสา รับอากาศ นี่คุณยายก็ ทำเสามาส่ง นี่ แล้วคุณยายก็เข้าไปนอนที่บ้าน อย่างมีความสุข คุณยายก็อยู่บนดาวดวงนี้คนเดียวอย่างมีความสุขด้วยการปลูกผักปลูกต้นไม้ที่คุณยายชอบ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานครูตองเล่าจบแล้วเด็กๆดูออกหรือยังเอ่ย ว่าที่ครูตองวาดนี้เป็นรูปอะไรคะ เอ้ยบางคนทายถูกด้วย เป็นแมลงเต่าทองเก่งจังเลยเยี่ยมยอด มากมากเลย แต่อย่าลืมนะคะ หยิบกระดาษดินสอหรือสีมาวาดตามคุณครูตองได้นะคะ แล้วก็ส่งมาใต้คอมเมนต์ด้วยว่าเด็กๆวาดได้ เข้าใจไหมคะ ตั้งชื่อมาด้วยนะ เขียนชื่อมาด้วยว่าตัวนี้เป็น ตัวอะไรนะ นั่นแหละค่ะ ให้เด็กๆส่งมาด้วยคุณครูรอดูอยู่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูตองไปแล้วบ๊ายบายค่ะ